Welcome to English Everywhere at พลร่มอนุสรณ์ School. Let's see the activities of the day.
What is that? How much? Okay, so how much money do you have? Okay.
Okay, what is our example?
I open the window.
What is it in Thai?
ฉันเปิดหน้าต่าง
WINDOW. Alright, thank you and have a great day.
และนี่คือห้อง EIS Hello.
Are you in the kitchen? Yes, I am.
ต่อมาเราไปดู English Club กันค่ะ
Teacher say, touch your nose. Touch your mouth. Teacher say, touch your mouth.
Sit.
Fish.
Fish.
ทีนี้นักเรียนลองดูการออกเสียง A ก็คือเสียงอะไรคะ A I คือเสียง
E การเรียนภาษาอังกฤษของเรามีการใช้clicker ทำให้สนุกขึ้นไปอีก
Dish. Dish.
ในลำดับต่อไปนะคะ ทางนี้นะคะจะเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษสำหรับน้องป .4 ถึง 6 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าห้องของน้องมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นคำศัพท์คำคล้องจองค่ะไว้สำหรับให้น้องๆอ่านหาความรู้ได้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นผลงานของน้องๆทั้งหมดค่ะ ในตอนนี้น้องๆกำลังเล่นเกมกันอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าน้องเล่นเกมอะไรกันตามมาเลย ในตอนนี้นะคะน้องๆกำลังเล่นเกมกันอยู่ บรรยากาศที่น้องเล่นอยู่ก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นบรรยากาศห้องเรียน AIS ค่ะ ขอกระซิบนะคะว่ามีจอทัชสกรีนด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลย
Wow!
Hello, what are you doing?
Alright, so we're gonna show eyes at the back. Okay, can you join us? Come on.
Tap. Tap. Water. Tap. Ah, is that okay? You try. All right. Yeah, okay, come on. Woo! Thank you. All right. Okay, you next. Ah,
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศในการเรียนของโรงเรียน
it's a hat.
VS สนุกมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
Okay, come try. That, oh, that. Yeah! Woo! This is that.
นโยบายของโรงเรียนเราประกอบด้วย 2 กลยุทธ์และ 1 โครงการค่ะ
Who is bingo? See, okay, check. What is that? This one. This one. Check. This one. This one. Train, okay, cap for C. All right. Oh, bingo, good, good. Okay, thank you. And okay, the board. Thank you. Yeah. Goodbye. See you. Bye. See you.